ปัญหาระดับโลกของผู้เรียนไทยทุกคนนะคะก็คือเราจะฝึกพูดภาษาอังกฤษยังไง เมื่อเราไม่ได้มีใครให้คุยด้วยเนาะเมื่อเดือนก่อนเนี่ยพี่ก็ไปถามมาในโซเชียลมีเดียของพี่ว่า เฮ้ย คุณฝึกพูดภาษาอังกฤษยังไง ถ้าคุณไม่มีใครให้พูดภาษาอังกฤษด้วยอะ Let's say you are in Thailand uh, and you are surrounded by Thai people who speak Thai all the time คือมันยากมากเนาะคือจริงๆวันนี้อยากให้ทุกคนเนี่ยตั้งใจดูคลิปให้จบแล้วกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะมาพูดถึงวิธีที่พี่ใช้อะไรเงี้ย แต่ว่าเอ่ออย่างแรกเนี่ยอยากจะให้ทุกคนเห็นถึงคอมเมนต์ที่น่าสนใจก่อน เพราะว่าเอ่อมีคนมาเม้นไว้น่าสนใจมากว่าอ่ะถ้าไม่มีใครให้พูดด้วยเนี่ยเม้นแรกเขาบอกว่าของผมเนี่ยจะจำลองสถานการณ์ขึ้นมาในหัว แล้วก็เล่นเป็นเอ่อประมาณ สอง คนขึ้นไป คือเหมือนแบบว่าคิดว่าเราเป็นอีกหนึ่งคนอะไรเงี้ยเหรอ คือเราเล่นเป็นหลายตัวละครอะเนาะ ส่วนมากเนี่ยจะพยายามลองใช้ศัพท์แปลกๆ เท่ๆ ที่ได้ยินมาจากในเพลงหรือว่าในหนังลองเอาเข้ามาในประโยคของเราดูชอบอันนี้มากเลย สมมติว่าเราไปเรียนคำศัพท์ภาษาอังกฤษที่มันน่าสนใจมา เช่นคำว่าแบบ obscene um, do you know what the word obscene means? ซึ่งลามก ใช่ป่ะ มันยากมากเลยนะ ถ้าเกิดว่าเราเรียนคำศัพท์คำนี้ไปอะไรเงี้ย แล้วเราไม่ลองเอามาใช้ในประโยค เอ่อ แล้วก็ไม่รู้ว่ามันต้องใช้ยังไง มันก็จะกลายเป็นแค่คำศัพท์อะไรเงี้ย แต่คนนี้เขาบอกว่าจะลองเอาศัพท์ที่ตัวเองเรียนมา หรือว่าได้ยินมาลองเอามาใช้ในประโยคดู เช่น สมมติเขาอาจจะตัวอย่างนะเขาอาจจะคุยกับเพื่อนอยู่เป็น สอง ตัวละครอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เอ่อตัวละครแรกอาจจะบอกว่าแบบ um, what do you think of this song? เฮ้ย เป็นไงชอบเพลงนี้ป่ะคิดว่าเพลงนี้เป็นไง ตัวละครที่สองอันนี้พี่พยายามจำลองเป็นเขาอยู่นะ ตัวละครที่สองก็จะบอกว่าแบบ I I think it's obscene เนี่ยฉันคิดว่าเพลงเนี้ยมันลามก อ่ะ เนี่ยก็คือการได้จำลองสถานการณ์ คิดว่าตัวเองเป็น สอง ตัวละคร แล้วก็ได้เอาคำศัพท์ที่ตัวเองเหมือนแบบเอ่อเรียนมาใส่เข้ามาในบทสนทนา อ่ะวิธีนี้พี่ชอบ วิธีต่อไปเขาบอกว่าอะไร อันนี้คือ work สุดๆ เนาะคืออ่านหนังสือภาษาอังกฤษ แล้วก็พยายามฝึกคิด แล้วก็พยายามพูดกับตัวเองเป็นภาษาอังกฤษ อ่ะ อันนี้ได้ทั้งสิ่งที่เป็น receptive skills เนาะ คือ receptive skills เนี่ยก็คือมันจะเป็นทักษะที่เหมือนเรารับเข้าไปใช่ไหมฮะ ก็คือการอ่านเนาะ แล้วก็การฟัง คืออ่านมาก ฟังมาก แน่นอนเราก็จะพัฒนาทักษะด้าน receptive skills ได้มากขึ้นแน่นอนเนาะ แต่ทักษะด้านการพูดเนาะ หรือการเขียน ไอ้สองทักษะเนี้ยเขาจะเรียกว่ามันเป็น productive skills สองทักษะเนี้ยพี่ว่ายาก เพราะว่าคุณต้องผลิตนะ คุณต้อง produce บางอย่าง ดังนั้นถ้าเกิดว่าคุณไม่พูด ไม่กล้าที่จะพูดหรือกลัวที่จะผิดอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะไม่ดีขึ้นเนาะ อันต่อไปเขาบอกว่าอะไร คุยกับผีในห้อง I like this one คุยกับผีในห้องเหรอ คุยยังไงอะเช่นแบบ hello hi Can you hear me? ไม่เอาอันนี้ไม่กล้ากลัวเขาตอบอ่ะ แต่อันนี้มีคนมากดไลค์เยอะเหมือนกันว่าคุยกับผีในห้องก็ต้องดูนะว่าผีมันน่ากลัวหรือเปล่านะคะเออพี่รู้สึกว่าวิธีเหล่านี้มันอาจจะ work สำหรับเอ่อนักเรียนบางคนที่สามารถที่จะสร้างสถานการณ์ขึ้นมา แล้วก็จำลองตัวเองเป็นเหมือนแบบเอ่อเล่นบทบาทสมมุติได้อะนะคะ แต่ว่าวันนี้เอ่อไม่ว่าคุณจะใช้วิธีไหนอยู่ก็ตามพี่อยากจะให้ลองวิธีที่พี่ใช้แล้วกันเนาะประมาณ สาม วิธีที่พี่ที่พี่ใช้นะที่แบบไม่ไม่ต้องมีการสร้างตัวละครอ่ะวิธีแรกก่อน I would try to record myself telling stories วิธีแรกก่อนเลยคือพี่จะพยายามที่จะอัดเสียงตัวเอง แล้วก็เล่าเรื่องราวต่างๆ um, I would try to make um, these you know stories personal คือจะพยายามทำให้เรื่องราวเหล่านี้มันเป็นเรื่องส่วนตัว ตัวอย่างเช่นสมมติวันนี้พี่กดอัดเสียงแล้วก็พี่เริ่มเล่าเรื่องแรกเลย เรื่องแรกพี่อาจจะบอกว่า I'm gonna talk about my family today อยากคุยเรื่องครอบครัว แล้วก็สร้างมาในในหัวเลยว่าครอบครัวฉันจะพูดเรื่องอะไรบ้างที่มัน personal อัดเสียงไป จบปุ๊บกดฟังว่าเราพูดเป็นไงบ้างนะหรือว่าบางวันพี่ก็อาจจะแบบกดอัดเสียงแล้วบอกว่าอะไร I want to talk about my life in London อยากจะคุยถึงชีวิตที่ลอนดอน กดอัดเสียง แล้วก็เล่าเรื่องราวไปว่าอยากคุยมิติไหนบ้าง แล้วก็อย่างที่พี่บอกไปจะพยายามทำให้เรื่องราวมัน personal ที่สุดนะฮะอันนี้วิธีแรกที่พี่ใช้ วิธีที่สองที่พี่รู้สึกว่ามันสามารถฝึกพูด แล้วก็ฝึกทักษะภาษาอังกฤษได้ดีมาก ๆ เลยก็คือว่าพี่จะพยายามที่จะจำทุกอย่างเป็น target language อะสมมติว่าวันนี้คุณกำลังฝึกภาษาอังกฤษอยู่อะบางครั้งอะมันเป็นไปได้ที่คุณจะพยายามแปล แปลจากภาษาแม่ของคุณคือ mother tongue อะแล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษทีละคำ เช่นโต๊ะภาษาอังกฤษคือ แล้วคุณก็อ๋อ table สามีภาษาอังกฤษคือ husband ใช่ไหมภรรยาภาษาอังกฤษคือ wife ฉันอาศัยอยู่ที่ลอนดอนภาษาอังกฤษคือ I live in London blah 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 แต่วันนี้วิธีที่พี่ใช้คือการสลับ หมายความว่าอะไรเริ่มทุกอย่างเป็น target language ก่อน พี่พี่จะเป็นคนที่ไม่ค่อยแปลอะไรอย่างนี้นะคะ เวลาพี่ฝึกพี่จะอย่างนี้เลยว่า พี่จะมองไปรอบๆพี่ เช่นอะ look around you right now ลองมองไปรอบๆเลย สมมติว่าวันนี้พี่เจออะไรพี่เห็นปุ๊บ อู้เอ่อ ceiling เห็นสิ่งนั้นปุ๊บ ceiling ceiling มาก่อนคำว่าเพดาน ถ้าเป็นแต่ก่อนตอนเด็กอาจจะแบบเพดานภาษาอังกฤษคืออะไร แต่วันนี้พี่ไม่ ceiling เอ่อ I'm talking right now I'm talking right now เห็นปะนี่คือเอามาทั้งประโยคแล้วเริ่มมันเป็น target language ก่อนเลยว่าวันนี้ target language ของพี่คือภาษาอังกฤษก็ I'm talking to you right now พี่จะไม่ได้คิดในหัวก่อนว่า ฉันกำลังพูดกับคุณภาษาไทยเนี่ย ถ้าเป็นภาษาอังกฤษต้องใช้ยังไง ไม่ I'm talking to you right now uh, that's a fan that's a fan พี่หันไปเห็นพัดลมปุ๊บ that's a fan พี่จะไม่มีว่าโอ้นั่นคือพัดลมภาษาอังกฤษต้องพูดว่าอะไร ใช่ป่ะ หรือแบบ oh time flies time flies เนี่ยเวลาถ้าพี่อยากจะบอกว่าแบบเฮ้ยเวลามันผ่านไปเร็ว พี่ต้องเอา target language มาก่อนเลยว่า time flies เนาะไม่ได้บอกว่าเออเวลามันผ่านไปเร็วมาก แล้วมานั่งนึกว่าภาษาอังกฤษมันคืออะไร อันเนี้ยคุณทำได้เลยที่บ้าน look around you okay let's say you are in your living room you are in your kitchen look around you what is this what is that what is this แล้วก็ลองแปะทุกอย่างเป็นภาษาอังกฤษก่อนเลย เช่นคุณเจอเอ่อสมมตินี่คุณอยู่ในห้องนอนคุณ คุณเห็นสิ่งนี้ปุ๊บ อู้ that's a pillow um ooh that's a computer um oh I have I have a beautiful desk เห็นโต๊ะปุ๊บ I have a beautiful desk แต่ว่าคุณจะทำสิ่งนี้ได้อะคุณต้องมีคลังคำศัพท์แล้วก็ประโยคอะมากพอแล้วนะ คุณจะสามารถที่จะเริ่มที่จะพูดแล้วก็คิดอะไรที่มันเป็น target language ได้มากขึ้น ซึ่งอันนี้มันน่าสนใจเหมือนกับตอนที่พี่เรียนภาษาเยอรมันอะบางทีพี่ก็จะมาอย่างนี้เลยว่า oh essen essen แล้วก็ค่อยมานั่งแปลว่า อ๋อ essen มันคือ eat แล้วก็คือกินในภาษาไทย พี่จะไม่ได้เริ่มจากกิน ภาษาเยอรมันคืออะไรวะ แล้วค่อยไปเป็น essen พี่จะจำไปเลยว่า อ๋อ essen essen อย่างเงี้ยนึกออกไหมฮะ ดังนั้นวันนี้อันนี้เป็นวิธีที่น่าสนใจก็คือว่าบางครั้งอะเริ่มประโยคในการพูดอะด้วย target language ไปเลย Are you listening? Are we on the same page? เนี่ยเมื่อกี้ที่พี่พูดออกมาใส่คุณอะ Are you listening? ฟังอยู่ไหม พี่ไม่ได้เริ่มจากว่าฟังอยู่ไหม ภาษาอังกฤษคืออะไร พี่มาเลย Are you listening? Are we on the same page? เราเข้าใจตรงกันไหมเนี่ยพี่ไม่ได้เริ่มจากประโยคว่าเราเข้าใจตรงกันไหมพี่เอา Are we on the same page มันนำเลยดังนั้นวันนี้คุณต้องพยายามที่จะเก็บคลังเหล่านี้ไปได้เอ่อไปไปให้เยอะที่สุดนะฮะซึ่งวันนี้มันก็มีสื่อต่างๆ มันก็มีแบบโซเชียลมีเดียมันมีแอปต่างๆเอ่อมี เอ ไอ มากมายที่ช่วยให้คุณสามารถมีคลังประโยคเหล่านี้ได้นะคะ วิธีสุดท้ายที่พี่ใช้แล้ว work ที่สุดก็คือการคุยกับเอลซ่า <laughs> เอ ไอ อันนี้พุ่งตรง work จริงๆ เพราะว่าพี่พี่บอกทุกคนเสมอว่าพี่ค่อนข้างที่จะรักเอลซ่า เอ ไอ เนอะเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่พี่รู้สึกว่าถ้าพี่เป็นเด็กเราได้ฝึกกับเอลซ่าตั้งแต่เด็กอะพี่จะไม่ได้ต้อง พี่จะพัฒนาไปได้กว่านี้อีกไกลมาก เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่มันเป็นปัญหาของผู้เรียนทุกคนน่ะคือการที่เราฝึกพูดแต่เราไม่ได้มีใครให้ feedback เราได้แบบ real time แล้วก็เราอยากฝึกพูดตลอดเวลา แต่มันไม่ได้มีใครสามารถที่จะมานั่งให้ feedback ให้กับเราได้ตลอดเวลานึกออกไหมฮะ ดังนั้นวันนี้มาลองดูว่าถ้าต้องฝึกกับ Elsa เอ ไอ ซึ่งวันนี้เนี่ยบทสนทนามันค่อนข้างที่จะเป็นธรรมชาติมาก แล้วก็มันค่อนข้างที่จะแบบ it's quite challenging you know มันค่อนข้างท้าทายมากว่าถ้าเราไม่มีใครคุยด้วย เราต้องคุยกับ เอ ไอ เราจะตอบตรง task ได้หรือเปล่า ให้บทสนทนามันจบได้หรือเปล่านะคะอ่ะมาลองคุยกับ Elsa เอ ไอ กันวันนี้พี่จะคุยอะไรเริ่ม อันนี้จะเข้า Elsa เอ ไอ นะ อ่ะ เข้ามาปุ๊บมาที่ Discover นะคะ ไปนี่ Elsa เอ ไอ
Hi! Welcome to Elsa A I. Please select one of the following role plays.
อืม พี่จะเลือก my own scenario ตลอด เพราะว่า you know ชอบท้าทายตัวเอง เริ่ม
What kind of role play activity would you like to do?
Okay. Um I want to learn to say no to people. เอ่ออ่ะ let's start.
How can I help you today?
พี่จะลองเป็นเหมือนแบบคนที่ภาษาอังกฤษกลางๆด้วยนะ ให้มันมีผิดบ้างจะได้ดูว่าเอลซ่าเขาแก้อะไรนะทุกคนนะเอ่อ Hi, um, I have um, something very important to tell you.
Sure, I'm all ears. What's on your mind?
I am afraid I um, can't go to the party tonight.
That's all right. Is everything okay?
Not really. Well, I know um, that this party is very important and everyone is going, but I, I don't feel like um, going to the party tonight, you know.
It's okay, there's no need to worry about it. Your health and well being come first.
Are you sure?
Yes, of course. Your health and well being are paramount.
What will people think of me if I don't go?
Don't worry about what others think. Take care of yourself and your priorities.
I find it very difficult to say no to people, though. Do you have any advice?
Sure, it can be tough to say no sometimes. One good way to do it is to politely and respectfully explain your reasons why you cannot fulfill the request.
But I want to make everyone happy.
นี่คุยไปได้เรื่อย
I understand that, but sometimes it's not possible to please everyone, and that's okay.
ๆ นี
It's important to prioritize and take care of yourself first.
่ ขอบคุณ เอ ไอ เขาบอกว่าอะไรเข้าใจนะ บางครั้งอ่ะ it's impossible to please everyone and that's okay มันเป็นไปไม่ได้ที่จะทำให้เราที่เราจะทำให้ทุกคนมีความสุขอะแล้วมันก็โอเค แล้วเนี่ยเขาบอกว่าอะไร บอกว่า it's important to prioritize and take care of yourself first
Role play completed.
อ่ะ จบ
Well done. We are computing your feedback.
อ่ะ นี่เขาบอกว่าอะไร โอ้ pronunciation ได้ advanced นะ vocabulary วันนี้ไม่จึงได้แค่ intermediate grammar ก็ advanced ทีเดียว พยายามที่จะผิดแล้วนะทุกคน แต่มันก็มันก็ได้เท่านี้แหละนะคะ พยายามจะให้มันกลางๆแล้วนะคะ ก็เออเนี่ย แล้วพอมาเสร็จปุ๊บ มันก็จะเนี่ยไปทีละหมวดเลยว่า pronunciation ของคุณเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะคะ อะไรที่เราทำได้ดีนะ อะไรที่ควรปรับปรุง vocabulary นะ เอ่อ เนี่ย ควรที่จะเพิ่มคำว่าอะไรไปนะ แล้วก็ grammar ของเราเนี่ย โอ้โห อันนี้เขาบอกว่าเป็นระดับ advanced ทีเดียว แต่ก็มี suggestions ให้อะไรอย่างงี้นะคะ อ่ะ นี่แหละคือการฝึกกับเอ่อ เอ ไอ ของพี่นะคะ แล้วพี่ก็ฝึกกับ Elsa เอ ไอ ตลอดเวลา เพราะว่าพี่ไม่ได้สามารถที่จะให้เจ้าของภาษามาคอย feedback หรือว่าคอยแบบบอกพี่ว่า เฮ้ย grammar คุณเป๊ะ คุณต้องเอ่อเพิ่มเติมอันนี้ การออกเสียงอันนี้ดีแล้ว แต่ควรจะไปอุดรูรั่วตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยเจ้าของภาษาหรือว่าครูคนไหนทำให้เราไม่ได้ แต่ว่า เอ ไอ เนี่ยทำให้เราได้ ดังนั้นใครก็ตามที่กำลังหาตัวช่วยดีๆ ในการฝึกพูดภาษาอังกฤษ แล้วก็ได้feedback แบบ real time คุณไปลองสมัครเลยนะฮะ Elsa Premium นะฮะที่มาพร้อมกับ ELSA Pro Elsa เอ ไอ แล้วก็ Elsa Speech Analyzer คือคุ้มมากๆ สมัครแล้วอย่าลืมใส่โค้ดของพี่ด้วยรายละเอียดตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็ฝึกพูดต่อไปนะสุดท้ายแล้วมันจะมีคำแนะนำจากใครมากแค่ไหนก็ตาม หรือว่าคุณจะไปสมัครเรียนที่ไหนหรือไปใช้แอปอะไรใดๆก็ตาม ถ้าคุณไม่ฝึก อย่าลืมว่านี่มันเป็นทักษะที่พี่เรียกมันว่า productive skill คุณต้องผลิต ถ้าคุณไม่กล้าที่จะผลิตอะไรออกมา การพูดของคุณมันก็จะไม่พัฒนานะคะ เจอกันใหม่ในตอนต่อไปนะคะ กับคลิปดีๆ ที่พี่มาร่วมทำกับทางเอลซ่าวันนี้ลาแล้ว สวัสดีค่ะ บาย.